ต้นอัญมณีแดง หรือต้นรวยล้นฟ้า ได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ ซึ่งมีใบสีเขียวปนแดงสดใส ขอบใบสีแดง ก้านใบสีแดงอมชมพู มีรูปทรงที่สวยงาม ดอกมีสีขาวอมชมพู เลี้ยงง่าย โตไว มีอายุยืนหลายปี เป็นไม้มงคล มีความหมายดี ใจเสริมสิริมงคล และให้โชคลาภแก่ผู้ปลูกเลี้ยง ชอบอยู่ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร ชอบความชื้น แต่บ่ชอบความแฉะ ต้นรวยล้นฟ้า เป็นไม้พุ่มหนาขนาดเล็ก สูงประมาณ สิบแปด เซนติเมตร อายุยืนนานหลายปี มีใบสวย จะเรียงวนรอบลำต้น ตั้งแต่โคนจนถึงปลาย ใบเป็นใบเดี่ยว ค่อนข้างจะหนา ปลายเรียวแหลม โคนใบจะมน ขอบใบเรียบ ผิวใบจะเกลี้ยงเป็นมัน มีเส้นใบนูน ตรงกลางสีแดงชัดเจน มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วไป หรือบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่อินเดียลงไปจนถึงมาเลเซีย หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้ ส่วนในประเทศไทย เดิมทีคนโบราณเรียกว่าว่านเขียวหมื่นปี หรือว่านขันหมาก ได้รับการยอมรับให้เป็นราชาแห่งไม้ประดับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์จนมีหลากหลายสีหลากหลายชนิด ด้วยความที่คนไทยถือเป็นไม้มงคล จึงได้ตั้งชื่ออิงไปทางความหมายที่สื่อถึงโชคลาภ เช่น บัลลังก์ทองเศรษฐี กวักมหามงคล เฮงเฮงเฮง กวักเงินกวักทอง เพชรน้ำนึ่ง พาร่ำรวย โพมหามงคล บัลลังก์ทับทิม รัตนรุ่งเรือง รวยรายวัน ทรัพย์มงคล มงคลมณี มงคลสยาม ว่านรวยล้นฟ้า เชื่อกันว่า หากประดับไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมสิริมงคล และให้โชคลาภกับผู้ปลูกเลี้ยง เสริมสง่าราศีให้แก่ผู้อยู่อาศัย ถ้าหากท่านรู้จักในชื่ออื่นแหม หรือมีความเห็นจะใดเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้ ก็เขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะเจ้า จะได้ก็ขอฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆตัวนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า